นอนได้นอนดีนะร้อนก็ร้อนนอนได้นะกูยอมใจนะ
สวัสดีค่ะ ช่องกระปี๋ ชาแนลค่ะ มื้อนี้เฮาสิมากินข้าวกันเด้อค่ะ ลุงกับป้าก็มีแนวกิน นี่ ลุงเจ้ากินหยังแหน่ มื้อนี้มีหยังกิน
ปลาดุกย่าง2ตัว
ปลาดุกย่าง2ตัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บตาแซ่บ
ใส่ซอสแม็กกี้หน่อย
แล้วข้าวลุงเพิ่นก็ใส่ซอสแม็กกี้หน่อยหนึ่ง อันนี้ข้าวป้า อัตคัดคนแค้นหลาย ค่ะ FC <laughs> เมืองถ้วยกินข้าวของลุงกับป้าตะเลียตนคักน้อค่ะ นี่ล่ะคันพ่อแม่พี่น้อง FC เหลียตนป้ากับลุงก็กดไลค์กดแชร์ให้ป้ากับลุงแหน่เด้อ ให้ผ่านกฎ YouTube ให้มีเงินมาซื้อถ้วยซื้อชามใส่กินแหน่ค่ะ ละเมิงอันอัตคัดคนแค้นหลายบ่มีเงินสิซื้อถ้วยซื้อชามมาใส่กินแล้วพี่ค่ะ <laughs> มาค่ะ มาเชิญแซ่บนำกันกินข้าวนำกันเด้อจ้าป้าก็ว่าไปสละถ้วยชามป้าก็มีอยู่แต่บัดทีนี้บ้านพวกป้ายังบ่ทันได้เสร็จสมบูรณ์เนาะค่ะ นี่ของยังอยู่ในกล่องในหยังเต็มห้องอยู่นี่ค่ะ นั่นล่ะ ป้าก็เว้าไปซาดนั่นล่ะ หาคอนเทนต์หาหยังไปจั่งซั้นล่ะค่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมกับ FC ก็สิว่า โอ้ย ป้ากระปีมาเป็นฮ้ายคักแท้ค่ะ อันป้ากระปีก็เว้าไปเพื่อให้มีคอนเทนต์ไปจั่งซั้นล่ะค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ เชิญแซ่บเชิญแซ่บค่ะ
เรียกลูกเรียกหลานเจ้ามากินเนี่ย เจ้าที่เจ้าทางเจ้าปู่เจ้าเขา ลูกหลานของคุณเรียกมากิน
ค่ะ นี่ล่ะ เป็นไดค่ะ เดี๋ยวป้าซิมเบิ่งเด้อ ปลาดุกย่าง กินกับข้าวเจ้าร้อนๆ อยู่นี่เขาสิใส่เกลือหลายเด้ แซ่บค่ะ แซ่บ แซ่บ แซ่บหลาย แซ่บหลาย พากันมานั่งกินอยู่หน้าบ้านค่ะ สองตายาย กินอยู่หน้าบ้าน แซ่บค่ะ แซ่บ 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 นี่หน้าบ้านพวกป้า บ้านเช่า แคบๆ จอดรถ ได้รถมอไซค์คันหนึ่ง รถซาเล้งคันหนึ่ง นี่ล่ะ อ่ะ ลุงจะกินไหม แซ่บตั๊ว นี่ล่ะ แซ่บค่ะ ปลาทู ไอ้ปลานี่ อยู่นี่เขาสิใส่เกลือ หมักเกลือ
อยู่ซอยวัดด่านใส่
เหยียบเกียร์หลาย
อยู่ซอยวัดด่านใส่ฟอกข้างอะ ใส่อะไรวะ
ฟอกข้างเป็น
ตะไคร้ ตะไคร้ ตะไคร้ซอย ตะไคร้ซอยทา
จั่งซั้นมันคือขยะ
ร้านไอ้ขี้คิวขี้คุยอะ
ร้านไอ้เขียงทอง เขาเฮ็ดเนาะ บางเจ้าเขาเฮ็ด อันข่าตะไคร้อิหยัง ใส่ขมิ้นนำ เขาก็ยัดใส่ในอันท้องปลา ก็แซ่บ กินได้นำเด้ค่ะ เขาปรุงรสปรุงชาติอิหยังให้ นั่นกินได้นำ ก็แซ่บ กินมา
เดี๋ยวก่อน กินข้าวนำกัน
อร่อยค่ะ อร่อย แซ่บค่ะ แซ่บ ถ้าไปอยู่บ้านใหม่เนี่ยก็สิไคเป็นสัดเป็นส่วน จัดนั่นจัดนี่ สิดูดีกว่านี้ ไป พวกป้าก็ชมนกชมไม้ไปค่ะ นี่
มืด
เสียงนก
มืดตุ้ย
เสียงนกท่านผู้ชมได้ยินบ่ นกค่ะ พู้นกระรอกก็อยู่บนอันกิ่งไม้นะ กระโดดใส่ต้นบักม่วงอยู่พู้นน่ะค่ะ แบบ กล้องป้ามันโทรศัพท์เนาะ มันก็ปรับนั่นบ่ได้หลายคักล่ะค่ะ นี่ ป้าก็นั่งเบิ่งนั่งนั่นไปเนาะค่ะ กินไปเบิ่งอันนี่ เบิ่งทิวไม้เบิ่งอิหยังไปนำ ก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งเด้อค่ะ กระรอก อยู่เทิงกิ่งไม้พู้นค่ะ ก็สิบ่เห็นมันแบบถ่ายสะท้อนแสงพร้อม อยู่นี่พวกกระรอกหลายหลายค่ะ กระรอกหลายนกหลาย กระรอกหลายนกหลายคือสัตว์หลาย ป้าก็ยอมรับว่า ป้าก็หลงคือกัน หลงสัตว์ แบบ เราบ่เคยเห็นเนาะ เราอยู่แต่ป่าคอนกรีต บ่เคยได้เห็นนกเห็นกา พอมาเห็นจั่งซี้ป้าก็มัก ป้าก็ติดอกติดใจค่ะ ป้ามักชีวิตจั่งซี้ เสียอย่างเดียวอะ ขายของยาก บ่มีทำเลขายของ เทศกิจก็บ่ได้อำนวยให้เราได้มีพื้นที่ขายของ ขายของแหน่ก็บ่ได้ เพิ่นบ่ให้ขาย เทศกิจเขาก็สิมีแต่จั่งซี้ เขาบ่อยากให้พื้นที่ของเขามีแม่ค้ามาขาย พู้น กระรอกอยู่ข้างเทิงกิ่งไม้กิ่งบักม่วง นี่มันเป็นกล้องเนาะ มันก็บ่เห็น ป้าสิซูมให้เบิ่งจั่งใดก็ซูมบ่ได้ มันถูกแดดพร้อม แล้วก็กระรอกก็ตัวน้อย นี่ล่ะค่ะ การกินข้าวของพวกป้า ลุงเพิ่นมักมานั่งกินอยู่หน้าบ้านนี่เด้ค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นได้เมืองนั่น เมืองนี่ไปพร้อม กินไปเพลิดเพลินไป ป้าก็ว่าก็ดีคือกันน่ะ ป้าก็มักคือกันล่ะค่ะ กินไปเมืองแนวนั้นแนวนี้ไป วิวหลักล้านค่ะ บักม่วงต้นนี้ก็สิหมดแล้วเด้ค่ะ ป้าเห็นมีหน่วยสองหน่วยหนึ่ง อันแบบคนอื่นน่ะ คนต่างถิ่นมาเขาก็ว่าต้นบักม่วงบ่มีเจ้าของ เขาก็มาสอยมานั่นเอา เจ้าของเพิ่นเนาะ อยู่ห้องเช่าห้องสุดท้ายนี่น่ะค่ะ เจ้าของเพิ่นเป็นหลานเจ้าของที่นี่ เพิ่นสิกลับบ้านก่อนเมษา เพิ่นก็เลยมาสอยมาต่อยเอา เพิ่นก็ได้ไปกินเคิ่งคุสีหนึ่งค่ะ แล้วป้าเห็นเพิ่นกลับมาอีก เพิ่นก็มาสอยมาฟาดเอาอีก เพิ่นก็สิได้กินแหน่ล่ะ แต่ก็สิบ่ได้กินหลาย เพิ่นก็บอกพวกป้าอยู่คือกันว่า คันอยากกินนะ ป้าลุง กินได้เด้อ ไปสอยมากินได้ ป้าก็ไปสอยมากินอยู่ เอาถุงก๊อบแก๊บน้อยไปใส่ ก็ได้ถุงน้อยหนึ่งนั่นล่ะค่ะ เอามากินกัน ก็แค่นั้นล่ะค่ะ ทีนี้ก็หมดแล้ว อ้าว เมื่อกี้ป้า นี่ ป้าก็เห็นมีอยู่หน่วยหนึ่งนี่ล่ะ มองไปเห็นอยู่หน่วยหนึ่ง ก็สิหมดแล้วตั๊วค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ ป้าขอฝากขอบพระคุณเอฟซีและท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งป้ากับลุงในคลิปนี้เด้อค่ะ ป้าก็ขอความกรุณาช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าแหน่ ให้ป้าได้ผ่านกฎกติกายูทูบแหน่เด้อค่ะ กราบขอบพระคุณหลายค่ะ เป็นกำลังใจให้ป้าแหน่เด้อค่ะ ขอบ